สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ เราก็มีเทคนิคดีๆมาเช่นเคยนะครับ เทคนิคใหม่ของแอปตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีนะครับ ตัวที่คลิปหลายๆคนที่สอนกันนะครับ หลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนที่สอนก็คือไอตัว ตัวถาวรนะครับ ตัวถาวรไอตัว สองศูนย์สาม หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์ สองสองเก้า สามสี่นะครับ ผมว่าคงจะมีคนใช้เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วล่ะครับ แต่วันนี้เราจะมาสอน การใช้บัญชี เอส เอช เอช ครับ เอส เอช เอช นะครับ เอส เอช เอช นะครับ กับ วี พี เอ็น นะครับ เราจะมาสอนวิธีการ ตั้งค่าและวิธีการใส่พวกบัญชีนะครับ บัญชีที่เราสมัครมานะครับ ไม่ต้องไปไปบัญชีถาวรเหมือนของเขานะครับ แรงเหมือนกัน แบบนั้นคนใช้เยอะแล้วครับ เราจะมาใช้แบบบัญชี เอส เอช เอช กับ วี พี เอ็น นะครับ เราคลิกเข้ามาที่แอปเลยเลยครับ ตรงนี้เราอย่าเพิ่งอนุญาตนะครับ เรายกเลิกไปก่อนนะครับ อ่า มันเป็นมาสภาพนี้แล้ว เราแตะมาตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่า เราจะเปลี่ยน ตรง ไอ พี มานะครับ เราจะไปเอา ไอ พี ที่เราสมัครไว้นะครับ ผมก็จะใช้บัญชีตัวนี้แทนนะครับ อุ้ย ตัวทีครับเพื่อนๆ <coughs> กดผิด เพื่อนๆก็ทำตามผมได้เลยนะครับ สูตรใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสูตรใหม่จริงหรือเปล่า อาจจะมีคนทำแล้วยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเพื่อน แต่ผมจะลองเปลี่ยนดู สองสอง ดูนะครับ ปกติใช้ สองสอง นะครับ อ่า อันนี้คือบัญชีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คัดลอกมาเลยนะครับ บัญชีที่เราสมัครนะฮะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนอยู่อย่างนี้บ่อยๆ ก็อย่าเพิ่งไปกด เริ่มได้เลยนะครับ อย่าเพิ่งไปกดเริ่มนะครับ รหัสผ่านนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันเป็นสภาพนี้เรามาเปลี่ยนในตรงนี้อีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็น เอส เอ็น เอช สอง นะครับ นะครับ กดเซฟได้เลยครับ <coughs> กดเซฟนะครับ กดเซฟไปเลยเพื่อนๆ แล้วก็ มาติ๊กตรงนี้อีกทีนะครับ ตรงขีดสาม ตรง ตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงสี่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีกที อ่า จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะไปอันข้างบนนะครับ แตะไปอันข้างบนนะครับแตะไปทีนึง แล้วเราก็จะเปลี่ยนในตัวไอ้ตัวนี้นะครับ ให้เป็นไอตัวคำว่า Match All ข้างล่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ถูกเลยนะครับ อย่าลืมกดติ๊กตรง Data ด้วยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับกดติ๊กด้วยนะครับปั๊บกดทีนึงแล้วก็กด save อีกทีนึงนะครับมันจะเป็นหน้าตาขึ้นแบบนี้นะครับ กด save มาแล้วเพื่อนๆกดไอตัวล่างอีกทีนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปหน้าไหนนะครับกดตัวล่างตัวนี้นะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับ เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับ ให้เป็นตัวนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ให้ติ๊กถูกทีนึงนะครับแล้วก็กด save นะครับเพื่อนๆ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆมากดตรง ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดตรง ดี เอ็น เอส นะครับ ดี เอ็น เอส ดี เอ็น เอส ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนติ๊กถูกติ๊กถูกออกนะครับติ๊กถูกออกนะแล้วก็ลบตัวหนังสือไปนะครับ เปลี่ยนเป็น สี่จุดสอง นะครับจุดสองจุดสอง นะครับสอง สามตัวนะครับเพื่อนๆสอง สามตัวแล้วกด save ได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าเราจะมาทำการเริ่มเลยนะครับ กดเป็น วี พี เอ็น on นะครับ ตกลงครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับกดออกไปแรกๆมันอาจจะช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆการเข้าเว็บเข้าอะไรพอมันเริ่มสตาร์ทได้แล้วมันจะเร็วนะครับ แรกๆมันอาจจะช้าหน่อย มาแล้วครับ ไม่รู้ว่ามันจะช้าหรือจะมันจะเร็วนะครับเดี๋ยวทดสอบเข้า YouTube ดูนะครับ อันนี้คือเป็นรูปแบบใหม่นะครับเราไม่ต้องไปใช้ถาวรแบบเขานะครับ เพื่อนๆมันใช้เยอะแล้วครับเพื่อนๆใช้ถาวรเยอะแล้วเรามาใช้แบบนี้มั่งนะฮะ แบบนี้เราไม่ซ้ำใครนะครับเพราะเราจะสมัครอยู่เรื่อยๆถาวรคนใช้เยอะอาจจะแบบมันมีช่วงตกช่วงอะไรมั่งแบบนี้ไม่ตกนะครับเห็นไหมครับมันก็มาเร็วนะฮะ อ่าเดี๋ยวทดสอบสักอันหนึ่ง คลิปนี้นะครับ ตรงนี้สี่ร้อยแปดสิบแล้วครับ จะลอง เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ โอ้มันอาจจะสะดุดอาจจะช้าไปมั่งนะครับเพราะทั้งอัดคลิปทั้งอะไรนะฮะ แต่เต็มที่ก็สี่ร้อยแปดสิบก็ work อยู่นะครับ สักครู่นะฮะ ช่วงแรกๆมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตเส้นสีขาวตรง YouTube นะครับ พอมันวิ่งไปได้แล้วมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่มีสะดุดนะครับ แรกๆมันอาจช่วงแรกๆที่มันเริ่มมันอาจจะช้าหน่อยนะครับ พอมันอยู่ตัวมันก็จะไปได้เรื่อยๆครับ คราวนี้ความเร็วมันก็จะไม่ตกนะครับ ยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆก็ดูซ้ำอีกทีนึงนะครับ ดูซ้ำหลายๆรอบนะครับ ถ้ายังทำไม่เป็นนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ตามตรงนี้แล้วครับ แล้วกดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนนะครับ ตัวนี้สะดุดเพราะว่าผม ใช้หลายอันซ้อนกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะทำมาออกมาให้อีกนะครับ ขอบคุณครับ